ทุกอย่างในชีวิตเราเริ่มต้นจากความเชื่อ คุณเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ ความเชื่อคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็จะไม่ได้ลงมือทำ และถ้าคุณไม่ทำ ความฝันก็จะไม่มีวันกลายเป็นจริง แต่ความเชื่ออย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ คุณต้องโฟกัส จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจน คิดถึงมันทุกวัน เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะสิ่งที่คุณให้ความสนใจคือสิ่งที่จะเติบโต และที่สำคัญที่สุด คือความรู้สึก จงรู้สึกถึงความสำเร็จ เห็นภาพว่าคุณอยู่ในสิ่งนั้นแล้ว รู้สึกว่าคุณคู่ควรกับมัน เพราะความรู้สึกจะช่วยเปิดประตูของจักรวาลให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต เชื่อ โฟกัส และรู้สึก นี่คือกุญแจสู่การดึงดูดชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ทุกอย่างเริ่มจากคุณ ลองเริ่มจากตอนนี้เลย ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอแค่คุณเปิดใจ เชื่อมั่นในตัวเอง และลงมือทำ